สวัสดีครับ วันนี้พามาหาของกินตอนเช้าตลาดพลูนะครับ จะไม่ได้นั่งกินนะ ผมจะซื้อกลับไปกินที่บ้านนะ
เทิดไทย14ไป
เริ่มร้านแรกเลยนะครับ ที่ขนมไข่นายดำนะครับ เป็นเจ้าเก่าผมเคยถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับ ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ
10 อันมีไหมครับ เอา10 อัน
ร้านนี้ขายแค่ประมาณ 10 โมงก็น่าจะหมดนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คิวจะแน่นนะ อันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ เลยได้นะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คืออาจจะต้องรอหรือไปเดินที่ไหนก่อนนะครับ อันละ 15 บาทนะ อันละ 15 บาทนะครับ นี่เขาก็กำลังทำกันใหม่ๆเลยนะครับ ข้างหลังนั่นเห็นไหมครับ นายดำกำลังทำเลยนะ กำลังหยอดขนมอยู่เลยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
150จ้ะ
ขอบคุณครับ
มาร้านที่2เลยนะครับ อยู่ตรงตลาดวัดกลางนะ อันนี้เดินเข้าตลาดนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ เดินตรงเข้ามาในตลาดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เราจะไปกินต้มเนื้อป้าล้วนนะ ร้านนี้ผมก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เกาเหลานะ แต่เป็นต้มเนื้อนะ คล้ายๆ ต้มเนื้อตามร้านจิ้มจุ่มอะครับ จะออกแซ่บๆหน่อยนะ จะไม่เหมือนเกาเหลาซะทีเดียวนะ โอเค ดูตามคลิปไปได้เลยครับว่าเดินทางไปยังไงนะครับ มาถึงร้านนี่ร้านเขากำลังเพิ่งจะเริ่มตั้งเลยนะครับ ผมเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะครับ ก็เลยสั่งต้มเนื้อถุงหนึ่งนะครับ กลับไปกินที่บ้านนะครับ นี่นะครับเขากำลังแบบว่าจัดเตรียมของกันอยู่เลยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศการเตรียมของของร้านป้าล้วนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะ ช่วงเช้าๆจะไม่มีคนนะครับ จะมีพระเดินบิณฑบาตด้วยนะครับ ใครอยากจะใส่บาตรก็ได้นะครับ
แยกน้ำครับพี่ เท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ
ร้านที่ 3 ของวันนี้นะครับ จะพามาซื้อปอเปี๊ยะสดนะครับ เป็นเจ้าเก่านะครับ อยู่ในซอยโรงเจนะ ขายมานานแล้วนะครับ แล้วก็ขายดีนะ ผมมาเนี่ยตอนประมาณ 7 โมงเนี่ยยืนรอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ คิวเขาเยอะมากนะนี่นะครับ 2 ตัว 35 3 ตัว 50 นะครับ ปอเปี๊ยะสดนะครับ นี่นะ ขายตั้งแต่ 8 โมง ไม่ใช่สิ ขายตั้งแต่ 7 โมงถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะ นี่นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะ คือผมเนี่ยมาถึงเนี่ยได้เป็นคิวที่ 3 นะครับ 7 โมงเช้าได้คิวที่ 3 นะ ร้านจะอยู่ตรงปากซอย 21 หน้าเซเว่นนะครับ เขาหยุดทุกวันจันทร์นะ เขาหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาลองซื้อได้ รสชาติผมชิมแล้วโอเคนะครับ น้ำราดเนี่ยหวานนิดหน่อยกลมกล่อมไม่ได้หวานมากนะครับ คนที่ไม่ชอบหวานกินได้นะ แล้วเขาก็จะมีพริกน้ำส้มนะครับ ไว้ตัดเลี่ยนแล้วก็ต้นหอมมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เขากำลังเตรียมออเดอร์ให้ลูกค้าอยู่ ป้าคนนี้เขาสั่ง 5 กล่องนะเขาสั่งไปขายนะ นี่นะครับ ผมได้คิวที่ 3 นะ หลังจากผมเนี่ยก็มีคนมาซื้อต่อเรื่อยๆนะครับ ขายดีมากนะ นี่นะครับ ผมว่าน่าจะขายไม่ถึงบ่ายโมงครึ่งหรอก ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะอาจจะต้องมาไวนะครับ เพราะว่าขายดีนี่ขนาดวันธรรมดานะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนยังมาซื้อเรื่อยๆนะครับ บางคนนี่เขาก็รับไปขายด้วยนะ เพราะว่า 2 ตัว 35 บาทนี่ถือว่าราคาโอเคเลยนะ
เดี๋ยวห่อไว้ให้ก่อน จะมีมอเตอร์ไซค์มาเอากล่องนึงถ้ายังไม่มา
อ๋อครับ
ให้เฮียก่อนหน้าร้าน
อันนี้ขายถึงกี่โมงอะครับ
ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
แล้วเข้าไปขายข้างในปะ
เปล่าละเปล่าละ
อ๋อหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ยาวถึงเฮีย 6 โมงครึ่ง
8:30 เองเหรอ
วันนี้พี่มาลงสายไงมีออเดอร์ทำไม่ทัน
อืม
ส่งบางแคแล้วก็ส่งป้า หน้าร้านไม่ได้จัด
คนมาซื้อเรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้านะครับ บางคนก็แบบว่าคิวยาวแล้วเขาเข้างานไม่ทันก็คือ รอไม่ไหวก็มีนะครับ ก็คือว่าคิวเยอะจริงๆนะ
นี่ใส่ที่รวมกันได้เนอะ
รวมได้เลยครับ เท่าไหร่ครับ
70ค่ะ
มีคนมาช่วยแล้วนะครับ มาช่วยหั่นผักหั่นเครื่องนะครับ เพราะว่าคนเดียวน่าจะทำไม่ทันนะครับ นี่นะ ก็มีคนมาคอยช่วยนะครับ นี่ของผมได้เรียบร้อยนะ2กล่องนะครับ
โอ้เดี๋ยวรอเนาะรอคิวเนาะประมาณสี่กล่องก่อนนะเดี๋ยวดูจังหวะให้กับ
สี่กล่องใช่ไหมเดี๋ยวทำเลยเดี๋ยวออกมาเอาแล้วกันไปซื้อของก่อน
สี่กล่อง โอเคโอเค
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ
ขอต้นหอมด้วย
ฝากกดถูกใจกดแชร์นะครับ หรือใครมีร้านเด็ดร้านไหนอยากให้ลองไปถ่ายนะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยจ้ะโอเค